พี่น้อง หัวเช้าๆ หน้าไม่ต้องล้าง ฟันไม่ต้องแปรง <laughs> เรียกว่านู้ เส้นบีวุ้นลวก น้ำแกงขนมจีนปักษ์ใต้ น้องผักโหน่ เรียกว่าฉันกินนิดนึง ตึงไม่ได้มากินในเล่ ผักโหน่ยังคงมีใส่ตู้เย็นไว้ ตึงมีอันนี้กันนี่วันนี้นี่ นี่ อะไรหลายอย่าง นี่ หัวมันหมก หัวมันหมก กินกับกาแฟ แต่แบบหัวเช้าน้อยนี่ก่อนเลย นึกออกไหม นึกออกไหม นึกออกไหมพี่น้อง นี่ เลยผักโหน่แต่นี่ ปีกล้วยหวาน พี่น้อง มาแต่นี่ น้ำแกงก็อร่อยพี่น้อง ยายทำ ยายทำ นี่คือรองท้องนะ รองท้อง หัวเช้าๆ อากาศเย็นๆ พี่น้องเอ้ย มันฟิน น้ำแกง เส้นบีวุ้นมันไม่เอือนเลย แต่ขนมจีนมันเอือนเลย มาพี่น้อง โรยเข้าไป ปีกล้วย ยังลูกเลี้ยงเลยนี่ ฟันไม่แปรงคือ พอตื่นตึงก็ได้กินเลย ยายก็จัดไว้ให้ <laughs> มันก็มิ้นเหรอเนี่ย ก็หอมลูกเนียงปอ ผักโหน่หมากๆ เลย เตรียมต้นดอง ของชอบฉัน ถั่วฝักยาวอะยัง ถั่วฝักยาวปลูกเอง ปลูกเอง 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 ด้วยจุดนอนเลย ลูกเนียง ก็เกล็ดลับมันคือมันอย่ามาก ประหยัดนี่ก็เกล็ดนี่ มันก็เกล็ดละเอียดนะ ร้อย มิ้นคงอะไรพี่น้อง ขาดน้ำปลา ถ้าได้เติมน้ำปลาตรงนี้นะ หน่อเลี้ยงนี่นะบอกกินไม่ทันเลย ฮะ น่าเสียใจเปล่านะ แต่ก็
หวาน
ฮะ กาแฟ คนใต้นะ ก็กินก็เมนูนี้หัวเช้าๆ นี่โตลุงก็ทำมายกความเดียวลุงละ อะไร พริกอะไรนะ
น้อย
ของร้อย
น้อยอย่าว่ามันมก น้อยอย่าว่ามันมก อ๋อ แหลกินนะ แหลกินนะ
เพราะมันร้อยอะ
แหลเคี้ยวจ้ะ
ลูกยาว
แต่มีว่ามันมันปักนี่
เอาแต่ไม่ใจแล้วนะ จะยังไปตรวจฟินวันนี้เลย
เลย เลยมันกินจ้ะ
เอาเต็มปากเต็มคำ
แหลนะว่าเจ้าเจ้า แหลจะมันกินนะว่าเจ้าเจ้า หน้าก็ไม่ล้าง น้ำก็ไม่อาบ อยู่กินนอนอยู่เลยแหละแต่พี่น้อง
เออ ได้ ก็กินแล้วเลย เห็นมานั่ง
เลยเลยนะ
นั่งเล้งเลย เขากินแล้วเลย
นี่ เนี่ย กินลงยัง
ก็ไม่กว่านี้เกี่ยวอีกจ้า
เฮ้ย หัวก็ไม่วิ่ง ตื่นมาตึงกิน ก็ทำให้แล้วเลย ก็ทำให้ ยายทำให้เสร็จแล้วเลย มันก็กิน มันอยากขึ้นกินนะ ยายทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดูแลก็อีหมอบอกกลม
ยายยกขึ้นให้เจ้าลูก เจ้า ตื่นมาที่ห้าง ทำให้ก็เลย
เปลือกพวงเลย
กินเลย เลยก็ลอยก็ได้
จ้าเลยไม่มีควัน ตัวผู้
บายเลย ตายกขึ้นกิน ลองตำ เนี่ยน้ำไม่อาบ เลยกินนอนเลย
จากวันนู้นอาบจริงว่าเย็น
เช้าแล้ว เช้าแล้วเลยพี่น้อง น้ำ
รู้สึกว่ามันจะจืดๆ ไหม
มันจะโดนกินแค่นอน นอนตามเลยเรา
ดูดิ เดี๋ยวก็ได้หลายไปนี่
เดี๋ยวขึ้นกินแล้ว
จ่ายอย่างไปจำคอนเทนต์กันแล้วเดี๋ยวนี้
น้อง เจ็บปากเลยมั้ง
ดูเนี่ยโปะนี่ยินกันนะอย่างนี้ เรือมากินนะ เห็นมันละ มันต้องกินร้อนๆ นะว่ามันมก
มันมก มันกินร้อน
ได้ละเบอร์ไปหรอ
เนี่ย ทำไมงั้น เป็นไงคะแนนเป็นหลาย
โอ้ย มันไม่เอือนกินเส้นยุน แกงไตเปล่าสักเบอร์ว่าถูกเรื่องนี้แม่นกินไม่ทันล่ะ ได้แล้ว ร้อยเต็มเบอร์
ข้าวน้อยๆ นะ